สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ปารีสแซงต์แชร์แมงยืนยันเลโอเนลเมสซี่ยังไม่หายเจ็บหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมในเกมพบกับมองเปเรเยต้องรอลุ้นโอกาสต่อไปว่าจะหายทันเจอกับแมนซิตี้ในสัปดาห์หน้าหรือไม่ เลโอเนลเมสซี่กองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาจะพลาดช่วยปารีสแซงต์แชร์แมงในเกมเปิดบ้านต้อนรับมองเปเรเยในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสวันเสาร์ที่ 25 กันยายนนี้เนื่องจากยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บที่หัวเข่า เมสซี่วัย 34 บาดเจ็บจากนัดชนะลียง 2-1 เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ส่งผลให้ไม่ได้ลงสนามในเกมบุกเฉือนชนะเม็ต 2-1 เมื่อวันพุธที่ผ่านมา และยังต้องพักต่อเนื่องมาจนถึงสุดสัปดาห์นี้ โดยยังไม่มีการระบุแน่ชัดว่าจะกลับมาลงเล่นได้เมื่อไหร่ แปแชร์เผยแค่ว่าเมสซี่เริ่มกลับมาวิ่งได้อีกครั้งแล้วและจะประเมินสภาพร่างกายอีกทีในวันอาทิตย์นี้ ก่อนที่ทีมจะลงเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์หน้า นอกจากเมสซี่จะอดลงช่วยทีมในเกมพบกับมองเปเรเย่นั้นมาโกเวรติกองกลางชาวอิตาเลียนและเซอร์คิโอรามอสปากหลังประสบการณ์สูงชาวสเปนก็จะไม่ได้ลงสนามเพราะบาดเจ็บเช่นกัน ในเวลานี้แปแชร์นำจ่าฝูงลีกเอิง มี 21 คะแนนเต็มจาก 7 นัด และหลังจบเกมพบกับมองเปเรเยแล้วนั้นจะต้องรับมือกับแมนซิตี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 ในวันอังคารที่ 28 กันยายนนี้ ลูคัส ปาเกต้ามิดฟิลด์ลียงรับใบเหลืองจากกรณีที่เขาพยายามโชว์ลีลาหนีบลูกบอลหนีคู่แข่งซึ่งมันก็ทำให้เนย์มาร์ดาวเตะปารีสแซงต์แชร์แมงโพสต์ในเชิงที่ไม่เห็นด้วยอย่างมาก จังหวะดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงท้ายเกม เป็นตอนที่ลียงนำแล้ว 3-1 โดยปาเกต้าได้บอลในบริเวณใกล้มุมธง และมีนักเตะของทัวร์เข้ามาปิดช่องทางการเล่นของเขาเอาไว้ ดาวเตะบราซิเลียนเลยโชว์ลีลาหนีบบอลเพื่อให้บอลข้ามหัวของอีกฝ่าย ซึ่งแม้จะไม่สำเร็จแต่มันก็ทำให้ทีมของเขาได้ลูกทุ่ม อย่างไรก็ตามกรรมการตัดสินใจสั่งหยุดเกมการแข่งขันเพื่อปรึกษาหารือกับทีมงานเกี่ยวข้องก่อนแจกใบเหลืองให้อดีตแข้งเอซีมิลาน โดยมันทำให้นักเตะและแฟนบอลลียงไม่พอใจอย่างมาก ทางนี้ในฝรั่งเศสมีกฎว่าหากนักเตะคนไหนที่ทำเรื่องที่เหมือนเป็นการล้อเลียนหรือเยาะเย้ยคู่แข่ง จะมีความผิดที่เข้าข่ายอาจได้รับใบเหลืองได้ ซึ่งในกรณีนี้ทีมกรรมการมองว่าปาเกต้าโชว์ลีลาแบบไม่จำเป็นจนเหมือนเป็นการตั้งใจเย้ยคู่แข่งนั่นเอง ถึงกระนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้บางคนไม่พอใจ หนึ่งในนั้นคือเนย์มาร์กองหน้าคนดังของแปแชร์ ที่บอกเล่าผ่านอินสตาแกรมเครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิตว่า เรื่องในครั้งนี้มันน่าเศร้ามากๆ เขามาโดนใบเหลืองเพราะการโชว์ลีลาเนี่ยนะ การใช้ลูกเล่นแบบนี้มันเป็นการแก้ปัญหาที่ดีอย่างหนึ่ง ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นตรงไหน หรือเกิดขึ้นในนาทีที่เท่าไหร่ก็ตาม ฤดูกาลก่อนผมก็เจอเรื่องแบบนี้เหมือนกัน และซีซั่นนี้มันก็เกิดขึ้นกับปาเกต้า เอาตรงๆ ผมไม่เข้าใจถึงเหตุผลของการตัดสินแบบนี้เลย โจก้าโบนิโต อันโด่งดังมันไม่มีอีกต่อไปแล้ว พวกคุณควรจะเพลิดเพลินกับมันให้มากที่สุดในตอนที่ยังทำได้นะ เมอร์เทนรูน ดาวเตะของอตาลันตาในกาโชเซอาโพสต์คลิปสุดฮาที่ชื่อว่า ผมพนันได้เลยว่าเมสซี่ไม่ต้องรับมือกับเรื่องแบบนี้ ความตั้งใจดีของกองกลางทีมชาติฮอลแลนด์ต้องสูญเปล่า เมื่อไม่มีใครที่ปรากฏตัวเพื่อรับน้ำใจจากข้อเสนอของเขาเลย ทั้งนี้เมอร์เทนเดรูนต้องพบประสบการณ์ที่ทำให้เขารู้สึกต่ำต้อย หลังไม่สามารถแจกเสื้อของเขาในช็อปของสโมสรอตาลันตา โดยมิดฟิลด์ชาวดัตช์ยอมรับว่า ผมพนันได้เลยว่าเมสซี่ไม่ต้องรับมือกับเรื่องแบบนี้ ดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์วัย 30 ค้าแข้งเป็นสมัยที่ 2 ของเขากับยอดทีมแห่งเซเรียอาและลงเล่นให้กับสโมสรไปแล้วกว่า 250 นัดจนถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเขาจะไม่ใช่บุคคลที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในสายตาของฐานแฟนคลับที่จงรักภักดีของสโมสร เพราะไม่มีใครปรากฏตัวขึ้นเพื่อรับข้อเสนอดีๆของเขาเลย เดอรูนซึ่งเคยค้าแข่งกับมิดเดิลสโบร2ฤดูกาลรวมถึงกับอตาลันตามาแล้ว2สมัย อยู่ในอารมณ์ที่อยากเป็นผู้ให้ มุ่งหน้าไปยังร้านค้าอย่างเป็นทางการของอตาลันตา เขาให้คำมั่นว่าจะเซ็นชื่อและจ่ายเงินสำหรับเสื้อ3ตัวแรกที่มีชื่อของเขาที่แฟนบอลต้องการซื้อ อย่างไรก็ตามเดอรูนจำเป็นจะต้องกลับบ้านพร้อมความอับอาย หลังเสื้อของเขาขายไม่ได้เลย